สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Crypto Man อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข่าวใหญ่ๆ ในวงการมาฝากกันแบบจัดเต็มเลยทีเดียว บอกเลยว่าแต่ละเรื่องน่าสนใจมากๆ เราจะมาคุยกันเรื่องที่ Ripple เขาควักเงินก้อนโต เพื่อจ้างแฮกเกอร์มาเจาะระบบตัวเอง ฟังไม่ผิดครับ จ้างมาเจาะจริงๆ แล้วก็มีข่าวดีสำหรับชาว Luna Classic ที่กำลังจะมีการอัปเกรดครั้งสำคัญ ตามมาด้วยเรื่องดราม่าร้อนๆ ของวาฬปริศนาที่ทำกำไรมหาศาล จน CZ ต้องออกมาเคลื่อนไหว และปิดท้ายด้วย 2 ข่าวใหญ่ ที่แพลตฟอร์ม Hyperliquid แซงหน้าทุกเชนทำรายได้ค่าธรรมเนียมสูงสุด กับข่าวผู้ก่อตั้งHuobiที่กำลังจะตั้งกองทุน Ethereum มูลค่ากว่าพันล้านดอลลาร์ โอ้โห แค่หัวข้อก็น่าติดตามแล้วใช่ไหมครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ เป็นเรื่องของบริษัท Ripple ที่หลายคนรู้จักกันดี ล่าสุดเขาจับมือกับแพลตฟอร์มด้านความปลอดภัยดัง อย่าง Immunefi จัดกิจกรรมที่ชื่อว่า Attackathon พูดง่ายๆก็คือ การแข่งขันหาช่องโหว่ในระบบนั่นเองครับ โดยมีเงินรางวัลรวมสูงถึง 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ6ล้าน8แสนบาทไทยเลยทีเดียว ทีนี้คำถามคือทำไมเขาต้องทำอะไรแบบนี้ด้วย เหตุผลหลักเลยก็คือ Ripple กำลังจะเปิดตัวระบบใหม่ ที่เรียกว่า XRP Ledger Lending Protocol ซึ่งเป็นระบบการให้กู้ยืมเงินแบบอัตโนมัติบนบล็อกเชนของเขา ระบบนี้จะเปิดโอกาสให้นักพัฒนาและสถาบันการเงินต่างๆ สามารถสร้างบริการสินเชื่อของตัวเองได้อย่างง่ายดาย แน่นอนว่าพอเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง Ripple เลยเลือกที่จะใช้วิธีเชิงรุก คือเปิดให้แฮกเกอร์เก่งๆ จากทั่วโลก มาช่วยกันทดสอบโค้ดกว่า 35,000 บรรทัด เพื่อตามหาจุดอ่อนที่อาจเป็นอันตราย ไม่ว่าจะเป็นตรรกะการชำระบัญชีที่ผิดพลาด หรือข้อบกพร่องในการคำนวณดอกเบี้ย ข้อดีของวิธีนี้คือ มันเป็นการสร้างความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือให้กับโปรโตคอลอย่างมากครับ แทนที่จะเก็บไว้ทดสอบกันเองเงียบๆ เขาเลือกที่จะเปิดให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งในโลกของ DeFi ที่เราเห็นข่าวการแฮ็กกันบ่อยๆ การทำแบบนี้ถือเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานและนักลงทุนได้เป็นอย่างดีครับ เป็นการบอกว่าเราจริงจังกับความปลอดภัยนะ และพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะจากทุกคน ซึ่งผมมองว่าเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากๆ ในการปูทางให้ XRP Ledger กลายเป็นแพลตฟอร์มการเงินระดับสถาบันที่แข็งแกร่งในอนาคตครับ ข่าวต่อไปเรามาดูความเคลื่อนไหวของเหรียญที่หลายคนจับตามอง นั่นก็คือ Terra Classic หรือ Luna C นั่นเองครับ ในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ เครือข่ายจะมีการอัปเกรดครั้งสำคัญเป็นเวอร์ชัน 3.6.0 ซึ่งการอัปเกรดครั้งนี้ไม่ใช่แค่การแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่มันคือการยกเครื่องครั้งใหญ่เลยทีเดียว เป้าหมายหลักของการอัปเกรดครั้งนี้คือ การพา Terra Classic กลับไปเชื่อมต่อกับระบบนิเวศของ Cosmos อย่างเต็มรูปแบบ ที่ผ่านมาโค้ดของ Terra Classic ค่อนข้างเก่าและซับซ้อน เพราะถูกแยกออกมาจากโค้ดหลักทำให้การพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาต่างๆ เป็นไปได้ช้า แต่หลังจากการอัปเกรดครั้งนี้ เครือข่ายจะหันกลับไปใช้โมดูลหลักของ Cosmos ผลที่ตามมาคืออะไรบ้าง 1 เลยคือ เครือข่ายจะทำงานได้เร็วขึ้นและปลอดภัยมากขึ้น 2 คือ การอัปเดต patch ความปลอดภัยต่างๆ จะทำได้ทันท่วงที และ 3 ซึ่งสำคัญมากๆ คือมันจะเปิด door ให้พัฒนา สามารถเข้ามาสร้างแอปพลิเคชัน หรือเชื่อมต่อกับโปรเจกต์อื่น ๆ ในจักรวาล Cosmos ได้อย่างง่ายดาย นี่ถือเป็นก้าวที่สำคัญมาก ๆ ในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นและสร้างอนาคตใหม่ให้กับชุมชนลูน่าซีนะครับ มันเหมือนกับการปรับปรุงบ้านเก่า ให้กลับมาแข็งแรงและทันสมัย พร้อมที่จะรองรับเทคโนโลยีใหม่ ๆ ถือเป็นสัญญาณที่ดีว่า เครือข่ายนี้ยังคงเดินหน้าพัฒนาต่อไป และพยายามที่จะกลับมามีความสำคัญในโลกบล็อกเชนอีกครั้งนะครับ แต่มีข้อควรระวังนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลาอัปเกรด ควรหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมเพื่อความปลอดภัยนะครับ มาถึงข่าวที่ร้อนที่สุดในสัปดาห์นี้กันบ้างครับ เป็นเรื่องราวของวาฬหรือนักลงทุนรายใหญ่ คนหนึ่งบนแพลตฟอร์ม Hyperliquid ที่ถูกกล่าวหาว่าทำการชอร์ตบิทคอยน์มูลค่ามหาศาล แค่นาทีเดียวก่อนที่ราคาจะร่วงหนัก จากทวีตของอดีตประธานาธิบดี Donald Trump ทำให้วาฬคนนี้ฟันกำไรไปมหาศาล ในขณะที่คนอื่นอีกหลายพันคนต้องขาดทุน เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามตัวโตโตว่ามันคือการเทรดโดยใช้ข้อมูลภายในหรือเปล่า ความพีคของเรื่องนี้คือ มีนักสืบทิปออนไลน์ที่ชื่อว่า Eye on Chain ได้ออกมาแฉว่าวาฬคนนี้อาจจะเป็นคุณ Garrett Jin อดีต CEO ของ BitForex ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ล้มละลายไปก่อนหน้านี้ โดยหลักฐานที่นำมาเชื่อมโยงก็มีทั้งกระเป๋าเงิน ที่ลิงก์ไปยังบัญชีโซเชียลมีเดียของเขาโดยตรง เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาอีก เมื่อ CZ ผู้ก่อตั้ง Binance ได้นำโพสต์สืบสวนนี้ไปแชร์ต่อทำให้เรื่องแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว แต่ล่าสุดคุณ Garrett Jin ก็ได้ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วนะครับ เขาบอกว่ากระเป๋าเงินนั้นเป็นของลูกค้า ไม่ใช่ของเขาส่วนตัว และเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ ทั้งสิ้น เรื่องนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ และยังไม่มีการสอบสวนอย่างเป็นทางการ แต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเรื่องความโปร่งใส และการใช้อำนาจในทางที่ผิดในโลกของ DeFi มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้เทคโนโลยีจะกระจายอำนาจแค่ไหน แต่พฤติกรรมของมนุษย์ก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตามองอยู่เสมอนะครับ ต่อเนื่องจากข่าวที่แล้วเรามาดูที่ตัวแพลตฟอร์ม Hyperliquid กันบ้างครับ เพราะว่าล่าสุดแพลตฟอร์มนี้ได้สร้างปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากๆ นั่นก็คือการสร้างรายได้จากค่าธรรมเนียม transaction สูงที่สุดในบรรดาบล็อกเชนทั้งหมดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา แซงหน้ายักษ์ใหญ่อย่าง BNB Chain Tron และแม้กระทั่ง Ethereum ไปได้ อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของ Hyperliquid คำตอบก็คือ การเติบโตที่มาจากความต้องการใช้งานจริง ๆ ครับ แพลตฟอร์มนี้เน้นไปที่การซื้อขายอนุพันธ์แบบกระจายอำนาจ ที่มีปริมาณการซื้อขายต่อวันสูงถึง 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่สำคัญคือ ค่าธรรมเนียมส่วนใหญ่ที่เก็บได้ จะส่งกลับคืนไปยังผู้ใช้งานและผู้ที่มา staking ไม่ได้เข้ากระเป๋าของทีมพัฒนาหรือนักลงทุนรายใหญ่ โมเดลนี้ทำให้เกิดแรงจูงใจให้มีคนเข้ามาใช้งานจริง ๆ ไม่ใช่แค่เข้ามาเพื่อหวัง AirDrop แล้วก็จากไป นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า โปรเจกต์ที่มุ่งเน้นการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดี และมีคุณค่าจริง ๆ สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ มันแสดงให้เห็นว่าตลาดกำลังมองหาแพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพ และให้ผลตอบแทนที่เป็นธรรมกับผู้ใช้งาน ความสำเร็จของ Hyperliquid ในครั้งนี้ น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับโปรเจกต์อื่น ๆ และอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของการแข่งขันในตลาด DeFi ก็เป็นได้ครับ และข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้เป็นข่าวใหญ่จากฝั่งเอเชียครับ คุณ Li Lin ผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนชื่อดังอย่าง Huobi กำลังจะเปิดตัวโครงการที่ชื่อว่า Ether Trust ซึ่งก็คือบริษัทที่ทำหน้าที่สะสม และถือครองเหรียญ Ethereum โดยมีเป้าหมายมูลค่ารวมกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 34,000 ล้านบาทไทย โครงการนี้ไม่ได้มีแค่คุณ Li Lin คนเดียวนะครับ แต่ยังได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุนระดับตำนานในเอเชียอีกหลายคน เป้าหมายของพวกเขาคือ การสร้างช่องทางการลงทุนในอีเธอเรียมที่ถูกระบุ และเข้าถึงได้ง่ายสำหรับนักลงทุนสถาบัน คล้ายๆกับ ETF ของ Bitcoin ที่ประสบความสำเร็จไปก่อนหน้านี้ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่านักลงทุนรายใหญ่ในเอเชีย มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของอีเธอเรียมในระยะยาว พวกเขามองว่า Ethereum ไม่ใช่แค่สินทรัพย์เพื่อการเก็งกำไร แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของโลกเว็บ 3 การที่มีกองทุนขนาดใหญ่เข้ามาสะสมเหรียญแบบนี้ จะช่วยเพิ่มอุปทาน และสร้างเสถียรภาพให้กับราคาในระยะยาว มันเป็นการตอกย้ำว่า แม้ตลาดจะมีความผันผวนในระยะสั้น แต่ภาพใหญ่ของ Ethereum ยังคงแข็งแกร่งและมีอนาคตที่สดใสครับ และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีแต่เรื่องที่น่าตื่นเต้นทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ จากเรื่องความปลอดภัยของ Ripple การกลับมาของ Luna C ดราม่าของวาฬ ไปจนถึงการเติบโตของ Hyperliquid และความเชื่อมั่นใน Ethereum ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า โลกของคริปโตเคอเรนซียังคงหมุนไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Crypto Man ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ